นะครับคือฟาร์มหมูตรงหง เขาประกาศขายหมู ผู้ช่วยเจ็บก็ขายหมูของตัวใหญ่ไปแล้ว หันเขาขายโท โลสามพันนะครับ เจเจก็ไปซื้อมาห้าตัว ซื้อจากตัวหงมาห้าตัวหมูว่าตรงหงหมูเขาตายเอามาบ้านเฮาสองวันนะครับเอามาสองวันปุ๊บหมูตายตัว แจ้งไปปศุสัตว์ ก็เอาเลือดหมูไปตรวจ ก็พอดีมันมีเจอ ก็เลย
จำกัด จำกัด
เก่าโตกับหมูที่เอามาเหลือสี่ตัว ตอนนี้เรียบร้อยไม่อย่างแต่ที่ห้ามที่ข่าวลือ หันคุบขุมฝังใหญ่ๆที่ใจแล้วก็เดี๋ยวออกออกแก่ข่าวว่า เป็นภาพประติดตามมาให้คือคนแซงคนแรก ตอนนี้ปศุสัตว์นะครับไปเดินการแจกแล้วนะครับหายังยุดเดี๋ยวกับท่านประทินไม่แจ้งครับประทินเสียหายนะครับประทินเสียหาย จุดนี้คือไม่ใช่หาบรรเทาเนอร์ที่ว่าขุมใหญ่ๆรถแมคโครนะครับที่ใจบรรเทานะ เพราะว่า เล่าหมูจะเจ็บจะงามเนี่ย จะใจนะครับเป็นภาพถ้าจับมิตรตัวนี้สนังสือว่าเป็นภาพจากเชียงใหม่นะครับที่มาลงใจภาพบรรเทา แก่เขาที่ปล่อยแม่สบายใจกินหมูได้เหมือนเดิมนะครับ จริงๆโรคตัวนี้นะครับมันจะมีปัญหากับคุณเฮา คือมีปัญหากับสัตว์แต่ยกเว้นห้ามเอามากินดิบ นะครับกินดิบตอนนี้เจ้าก็มีตั้งร้านหมูกระทะว่ากำนันจะเอาซื้อหมูจากที่อื่นมากินได้ก็ ขายหมูได้ตามปกติกินปกติยกเว้นนะครับยกเว้นในกรณีหมูตาย ห้ามเอามาแซ่ ห้ามเคลื่อนย้าย กรณีจะซื้อหมูใหม่ตอนนี้นะครับ ห้ามซื้อหมูห้ามเคลื่อนย้ายหมูเข้ามากินนะครับเพราะอย่างเพราะเป็นเขตที่เขาประกาศ ซากสัตว์เนี่ยห้ามขนย้ายคำว่าซากสัตว์เนี่ยสับสนเพราะว่าจีนหมูเขาซื้อหรือเว้เขามันเท่าไหร่ก็ซื้อ
แสนปลายอ่ะ แล้วที่นี่ช่วยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ผู้ช่วยเจ็บได้เจ็ดหมื่นปลาย แล้วของอาก๋อยทำสิบสามโสนี่ทำลายหมดเลย แกก็ได้ห้าห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เนาะ คือว่าป้าแล้วพบทำลายเลยอ่ะสองเจ้านี่ก็ แสนกว่าบาท เนาะ เออสองเจ้าวันวานี่ พอใหญ่ เซ็นอนุมัติมา นายกก็เซ็นอนุมัติเป็นเงินของปศุสัตว์ที่มาช่วยผู้ช่วยเจ็บนะ เนาะ เอ่อช่วยผู้ช่วยเจ็บไปเจ็ดหมื่นกว่าบาท แล้วก็ของอาก๋อยนั่นห้าหมื่นห้าหมื่นเก้า ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ก็คือทำลายถึงถึงสองตีเลยอย่างกับนั้นว่านะ ก็คือว่าบ่น่าตกใจละเพราะว่าใกล้เคียงก็ทำลายหมดละเนาะ ผู้ช่วยเจ็บสิบสามผู้ก็สิบสาม เนาะขอขอแจ้งว่าความปลอดภัยมีละเนาะครับผม
กันนะครับคือขอลอกมาตรงนี้นะครับพอโรคในพิโรคระบาดคือมันระบาดเนาะต้นตอเนี่ย มันมีอยู่ที่ ตังลำปูน นะครับระบาดนะปุ๊บแล้วโฮสมาบ้านเฮานะครับบ้านเฮาตอนนี้ต้นตอที่เกิดปัญหาตอนนี้นะครับคือที่ตุงหงนะครับตอนนี้ฟาร์มหมูตุงหงมีสักโตแล้วครับเจ้าของฟาร์มจะอยู่ไปอยู่ที่ไหนผมรู้นะครับโทรศัพท์กับปฏินะครับปัญหาเนี่ยแต่ที่บ้านเฮามันมาอยู่บ้านเฮาแค่สองวันนะครับ มาอยู่วันแรกนะครับวันที่สองหมูตาย ผู้ช่วยเจ็บก็หวังดีเนาะผมไปซับมาห่อหมูทุกเก่าเป็นอย่างนะครับเอาเลยไปโดดก็ปะเขาก็ทำลายนะครับรอบข้างบ้านเฮานี่ข้างๆก็มีของปะก้อยนะครับกำลังการสองจุดมาจุดอื่นมีอย่างนะครับ ไปลงข่าวนะครับประกาศนะครับเขตหวงห้ามสัตว์คือหมู่ห้ากับหมู่เก้าไอ้หมู่หมู่สามกับหมู่ห้า ดันไปลงเฮ็ดนะจริงๆเขตติดต่อคือหมู่สามกับหมู่เก้านะครับแต่หมู่สามกับหมู่หมู่ห้าก็เดินลอดหัวกำนันกำนันหมู่ห้าฟาร์มไผ่เนี่ยเป็นหมู่ห้าที่นี่ฟาร์มคือจริงหมู่สามกับหมู่เก้านะครับพอดีคนที่เลี้ยงหมูเป็นผู้ใหญ่หมู่ห้าเขาไปนี่หมู่ห้าคือที่เลี้ยงหมูจุดของเขาคือมีผู้ใหญ่แลกับผู้ใหญ่เจเป็นเลี้ยงหมูในจุดนี้นะครับเนาะมีอย่างในพ่อแม่สบายใจ กินกินหมูได้เหมือนเดิมนะครับที่เป็นอย่างนะครับเป็นอย่างครับสวัสดีครับ